Good day everyone. I would like to show you about learning in twenty-first century. As you know, twenty-first century skill is very important nowadays. So Ban Khok Yang School apply it into our learning. We focus on career skill.
เนื่องด้วยการศึกษาในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด มีความสำคัญอย่างยิ่งในการเรียนรู้ในยุคปัจจุบัน หลังจากที่พวกเราได้ศึกษากันแล้ว พวกเรามีความคิดว่า อาชีพที่พวกเราคุ้นเคยและซึมซับมาตั้งแต่เด็กคืออาชีพเกษตรกรและการค้าขาย พวกเราจึงนำมาประยุกต์ใช้ในการเรียน วันนี้นะคะเราจะมาทำการปลูกดาวเรืองและนำไปขายกันค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้หนูจะมาแนะนำขั้นตอนการปลูกดาวเรืองนะคะ การเตรียมดิน ปรับสภาพดินใส่ปุ๋ยคอกและทิ้งไว้เจ็ดวัน ผสมให้เหมาะสมกับดินที่จะปลูก
ขั้นตอนต่อไปคือขั้นตอนการเพาะปลูกติดตั้งระบบน้ำหยดความห่างของท่อคือ หนึ่ง เมตรค่ะ
สวัสดีค่ะ ติดต่อขอซื้อต้นดาวเรือง หนึ่งพัน ต้นค่ะ ส่งที่โรงเรียนบ้านโคกยางนะคะ
ขั้นตอนต่อไปนะคะ คือการนำต้นกล้าลงดินและกลบให้เรียบร้อยค่ะ
ต่อไปเป็นการเก็บเกี่ยวผลผลิตเพื่อนำไปขายให้แม่ค้าที่รับทำพวงมาลัยค่ะ
ไปไลฟ์สดขายดาวเรืองกันนะคะ เดี๋ยวขอ เดี๋ยวขอเดินทางไปก่อน อุ้ยตอนนี้มีคนเข้าดูหกคนแล้ว
การแก้ไขปัญหาของดาวเรืองหนึ่งหนอนถ้ามีหนอนก็หยิบออก
สอง ถ้าดาวเรืองเป็นเชื้อรา ถ้าต้นไหนเป็นเชื้อราเราก็จะถอนออก และเอาต้นกล้าใหม่มาแซม สาม ถ้าปลูกในหน้าฝนให้ยกร่องค่ะ
จากการที่พวกเราได้ปลูกดาวเรืองและนำไปขาย ทำให้พวกเราเกิดทักษะหลายทักษะเลยค่ะ หนึ่ง การอ่านออกเขียนได้ และการคิดเลขเป็น โดยทั้งสามทักษะนี้จัดเป็นทักษะความรู้พื้นฐานที่ทุกคนต้องมี
สอง นอกจากนี้ยังทำให้พวกเราเกิดทักษะการคิดวิเคราะห์และการแก้ปัญหา เพราะพวกเราต้องแก้ปัญหาที่เกิดขึ้นกับดาวเรือง
เรายังได้เรียนรู้ทักษะอื่น ๆ เช่น ความคิดเชิงสร้างสรรค์ ทักษะการสื่อสารข้อมูล ทักษะการใช้คอมพิวเตอร์ การมีระเบียบวินัย และที่สำคัญที่สุด คือทักษะด้านอาชีพ